อ่ะเรามาดูตัวที่4ครับ ของคุณพัดได้ใช้แล้วใช่ไหมอ่ะเรามาดูตัวนี้ คราวนี้เรามาคุยโลชั่นทาผิวมันก็คือโลชั่นทาผิวนึกออกปะ พี่คิวพี่คิวใช่พี่คิวเป็นคนแต่ส่วนตัวนะชอบตัวเซรั่มตัวสุดท้ายโทษทีครับ Sleeping Mask สุดท้ายมันดีมากๆคราวนี้เรามาดูเพอร์ลี่โอเคเพอร์ลี่มันคือครีมทาผิวนั่นแหละคือครีมทาผิวกายอ้อลืมบอกไปกระบวนการของทาใบหน้าต้องทามาถึงลำคอนะครับ ต้องทามาถึงลำคอนะทุกอย่างเลย Snow Serum Whitening นะครับ Extra White ตัวที่ Extra White ตัวที่2เรื่อง sunscreen นะครับ Snow Sunscreen ตัวที่3ก็คือตัว Sleeping Mask ทาถึงลำคอนะครับหน้าสวยหน้าเด้งแต่คอเหี่ยวคอดำนะทามาเลย นะครับใครมาเห็นพี่วีนะพี่วีก็อายุเยอะแหมไม่อยากจะบอก60กว่าแล้วอะพี่วีคอพี่ไม่เหี่ยวพี่ไม่มีตีนกาไม่เคยฉีดโบท็อกไม่เคยอะไรเลยใช้แต่พวกนี้ นะครับเอาละมาดูตัวที่3ตัวนี้ดีมาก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 เพราะคุณรู้ไหมเวลาเขาไปคุยกันนะ พี่วีเดี๋ยวหนูคุณเปิ้ลเดี๋ยวหนูจะผลิตเนี่ยเซรั่มออกมาให้ดูแตกต่าง คนอื่นเขาใส่ไข่มุกหนูใส่ essence ไข่มุกไม่ใช่เปลือกหอยมุกนะครับ3สายพันธุ์สกัดลงไปเพราะตัวนี้เวลามันอยู่ ในสารสกัดของเราเนี่ยมันจะซึมเข้าผิวได้แล้วมันจะทำปรุงแต่งให้ผิวเราขาวขึ้นเร็วกว่าปกติแล้วไข่มุกที่หนูใช้เนี่ยเอาจากจีนเกาหลีญี่ปุ่นเลยเขานำสารสกัดนะไม่ได้ซื้อไข่มุกแล้วมาขูดๆนะเห็นไหมมันจึงชื่อว่า Pearly Pearl แปลว่าไข่มุกหลายคนลองออกแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือจุดเด่นของเรา นี่วันนี้คุณพัฒน์บอกใช้ทุกวันลองใช้นะครับ ข้อที่2เราก็ต้องมาดูว่าอะไรที่จะมีอนุพันธ์ที่ซึมเข้าผิวได้จริงๆนอกจากแค่เคลือบผิว เพราะฉะนั้นเราต้องใช้สารสกัดที่ซึมเข้าสู่ผิวได้ไม่ว่าจะเป็นกลูตาไทโอนคอลลาเจนนะครับน้ำแร่จากอาร์กติกเหมือนเดิมนะครับเป็น snow เหมือนกันแล้วพวก arbutin จริงๆมันมีเยอะมาก ประการต่อมาเราต้องให้ความหอมที่หอมและว้าว คุณเข้าใจความรู้สึกว่าหอมแล้วว้าวไหมหอมแบบน้ำหอมมันไม่ว้าวแต่มันแค่หอม แต่เราต้องหอมเหมือนกับมันอยู่บนผิวกายเราแล้วมันหอมจังอะ ไม่เหมือนน้ำหอมที่ฉีดลงไปบนตัวบนเสื้อผ้า เขาใช้ เขาเรียกอะไรครับสารสกัดจากดอกไม้อะครับที่สกัดออกมาที่มันไม่แพ้ผมจำไม่ได้ละขั้นตอนมันเหมือนกับสกัดออกมาเพาะบ่มอะแล้วอัดด้วยแก๊สใส่ลงไปในอนูของเจ้าเพอร์ลี่อะแล้วให้มันอยู่ในนั้นเลยปกติก็ใช้น้ำหยอดลงไปใช่ไหมเขาเข้าไปในเครื่องอุณหภูมิแล้วให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเลยอะ ไม่เวอร์นะตอนที่ฟังเขาดีไซน์ตัวนี้เรานั่งตาค้างถ้าเป็นพี่เหรอมันเป็นของเหลวใช่ไหมก็เทน้ำหอมลงไปที่สกัดจากดอกไม้แล้วก็กวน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 ของมันไม่ได้มันจะเข้าไปในทุกอนูไม่ได้ โห ของ200กว่าบาทคิดขนาดนี้เลยเหรอวะคิดในใจและมันเป็น whitening พร้อมบำรุงผิวใช้แทน hand cream จะสังเกตนะครับมันมีความเข้มข้นแต่อ่อนโยนบีบออกมามันเหมือนเข้มข้นแต่มันไม่หนืดครับพอทาปุ๊บมันแห้งใน30วิพอแห้งไปปุ๊บรู้ไหมครับว่ามันเคลือบผิวมัน coating อ่ะมัน coat เสร็จแต่สารสกัดมันวิ่งเข้าสู่ผิว นะครับชั้นที่2นะถ้าพูดว่าชั้นที่3ก็เวอร์ไปมันลงสู่เซลล์ผิวชั้นที่2เลย นั่นแปลว่ามันไปกระตุ้นเมลานินสีผิวเหมือนหน้าเรานะแล้วเคลือบผิวและปกป้องกันแดดได้ประมาณ 5-60% แต่มันไม่ใช่มีครีมกันแดดนะครับมันป้องกัน พอเราใช้ปุ๊บมันมีความเข้มข้นของสารสกัดพวกไข่มุกอะไรพวก arbutin พวกเยอะแยะมันจึงทำส่งผลให้การขับเซลล์ผิวพูดยังไง เหมือนขัดขี้ไคลอ่ะ เหมือนเวลาเราตัวเราไม่สะอาดมีด่างๆใช่ไหมครับมันเหมือนขัดขี้ไคลอ่ะแล้วผิวเราก็จะดูสะอาดขึ้นแต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวขัดขี้ไคลแต่แค่จะเปรียบเทียบว่ามันทำเหมือนทำความสะอาดผิวจากเซลล์ข้างในแล้วพรวดขึ้นมาจากภายนอกอ่ะคุณจะเห็นว่าผิวคุณ จะดีขึ้นนุ่มขึ้นและรูขุมขนกระชับมีไหมครีมทาผิวอะรูขุมขนแขนคอกระชับ วันนี้ พี่ partner ผู้ชายครับเราใส่เสื้อแขนสั้นเยอะๆนะครับต้นแขนกับแขนเราเนี่ยแขนเราโคตรเจอมลภาวะเลยโดยเพราะคุณผู้ชาย คุณผู้หญิงที่ใส่กระโปรงคุณว่าตั้งแต่เหนือเข่าลงไปอ่ะคุณพังขนาดไหนอ่ะ ถูกไหมเพราะฉะนั้นแขนกับขาทานะครับโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีมันคลุมมันเคลือบมันบำรุงมัน reboot เขาดีไซน์ขนาดนี้นะแล้วราคา299 บาท ผมไม่รู้คุณคิดยังไงอ่ะแล้วขวดใหญ่ไหมโอ้โหไปดูในรีวิวแล้วกัน และเขาท้าพิสูจน์นะครับว่า มันนี่เขาบอกว่าหนานุ่ม <laughs> หนานุ่มนึกถึงพิซซ่าเลยนะครับ มันซึมเร็วมากเพราะฉะนั้นทุกอย่างนะ ingredient ของเราซึมเข้าผิวหมดเลยสโนตระกูลสโนและ1เพอร์รี่ นี่คือ4ตัวแรกที่ขายอย่างเดียวพี่ว่าบางบริษัทขายแค่เครื่องสำอางยังรวยเป็นร้อยล้านเลยใช่ไม่ใช่ นะครับคราวนี้ผิวชนิดไหนใช้ได้บ้างมันไม่เพิ่มความมันมันไม่มีมอยเจอไรเซอร์ มันสามารถใช้ได้เลย ใช้ได้เลยเพราะฉะนั้น นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ คุณบรรทัดโทรเข้ามา เดี๋ยวผมขออนุญาตเรียนท่านประธานหน่อยท่านน่าจะลืม ไม่เป็นไรผมตัดสายไปแล้วนะครับนี่คือตัวที่4คราวนี้ดีจากภายนอกแล้วอ้อเมื่อกี้บอกเรื่อง hand cream ไปแล้วทามือครับทาเล็บพี่เอ็มดีมันแก่แล้วเนาะผิวมันจะแห้งมากนะครับเพราะฉะนั้นทามือแล้วถามว่าหน้าร้อนทาได้ไหมทาได้ดีเลยครับ ประเทศเรา ดีไซน์มาไม่ใช่เพื่อเมืองหนาวครับ เพราะว่าถ้าเมืองหนาวต้องใส่มอยเจอไรเซอร์ต่อความชุ่มชื้นเยอะๆอันนี้ไม่ต้องเพราะถ้าใส่เยอะมันจะมันแล้วเวลาโดนแดดเคยเห็นไหมผิวแล้วมันจะหนึบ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 อ่ะแล้วก็รับฝุ่นอันนี้ไม่เลย ผิวเสียจากแสงแดดเรื่องของเซลล์ภายในผิวคล้ำจะดูกระจ่างใสขึ้นไม่แห้งกร้านและสำคัญคือผิวที่โดนแสงอ่ะที่โอกาสเป็นมะเร็งผิวหนังอะครับมันจะลดลง คุณดูสารสกัดเขาสิเขาป้องกันมันเป็น coating นะครับมันเคลือบผิวและบำรุงผิวในชั้นที่2ของเซลล์ ไม่เหนอะหนะเบาบางนะครับ